แพรรินโดนค่าปรับจากสรรพากรเกือบหลักล้านบาทค่ะ บทเรียนราคาหลักล้านสำหรับคนทำธุรกิจทุกคนที่ควรรู้ค่ะสองสิ่งนะคะในชีวิตของเราที่จะหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะคะ นั่นคือความตายและภาษีค่ะ และเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงกับแพรรินนะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมาบริษัทของแพรรินนะคะ ในนามแลนฟลอนจริงๆแล้วแพรรินเนี่ยมี partner นะคะหรือว่าหุ้นส่วนเนี่ยที่มาดูแลด้านการเงินนะคะปรากฏค่ะ เมื่อพอสิ้นปี ด้วยแนวคิดต่างๆ เราอาจจะมองไม่ตรงกันนะคะ หุ้นส่วนท่านนั้นก็เลยแยกตัวออกไปเปิดบริษัทของเขาเองนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่แพรรินพลาดค่ะด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ เพราะว่าก็เคยเป็นคนที่เรารู้สึกดีด้วยมาก่อนหน้านี้ เราไม่รู้เลยค่ะว่าเขาไม่ได้ส่งภาษีให้เรานะคะ ซึ่งเป็นภาษีที่ตั้งแต่ปี 66 เราก็ 67 มาถึงตอนนี้นะคะ ปี 68 แพรรินโดนค่าปรับอ่วมเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกนะคะว่าค่าปรับสรรพากรเนี่ยจะโดนหนักมากนะคะ เรียกได้ว่าสูงถึง 18% ต่อปีเลย ดังนั้นแล้วถ้าใครไม่ยื่นนะคะโอ้คุณหนีไม่พ้นนะคะ ค่าปรับตรงนี้จะมาผ่อนชำระอะไรยังไงก็ยังคงโดนอยู่ อันนี้แหละคือบทเรียนที่แพรรินเจอกับตัวนะคะ ซึ่งมูลค่าหลักล้านเลยทีเดียว ตอนนี้โดนค่าปรับอ่วมเลยค่ะ <laughs> และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องมีคดีฟ้องร้องอีก เพราะว่าหุ้นส่วนเก่าคนนั้นก็ไม่ได้รับผิดชอบในส่วนของความผิดตรงนี้ แล้วก็ในฐานะที่เขาเคยหุ้นกับแพรรินนะคะ ได้รับผลประโยชน์ไปแล้ว ก็ต้องมาช่วยชำระภาษีตามอัตราส่วน ผู้ถือหุ้นเก่าคนนั้นก็บ่ายเบี่ยงที่จะชำระด้วย อันนี้เดี๋ยวคงต้องมีภาคต่อในเรื่องของการฟ้องร้อง ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ที่ซวยจริง ๆนะคะ แต่ว่าเป็นว่าอยากจะฝากไว้สำหรับใครนะคะ ที่เจอหุ้นส่วนหรือว่าทำธุรกิจใดๆก็ตาม อย่าลืมล่ะที่จะตรวจสอบด้วย วันนี้คุณเป็นเจ้าของบริษัทให้สนิทและไว้เนื้อเชื่อใจขนาดไหน คุณก็ห้ามมองข้ามเรื่องนี้เด็ดขาดค่ะ ไม่งั้นแล้ว คุณก็จะต้องโดนเสียค่าปรับโดยที่คุณไม่รู้ตัว